เป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดาที่สหรัฐอเมริกาเงินเดือนเป็นแสนจริงหรอ แล้วภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีบุคลิกไม่ค่อยได้จะเป็นได้ไหมอ่ะ จะได้เงินแสนจริงหรอ วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมานั่งเมาส์มอยกับ Nattanan .k อีกแล้วนะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยนะคะ วันนี้นะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การเป็นพนักงานเสิร์ฟ ที่ร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ คือก้างเนี่ยทำทั้งสอง part เลยนะคะ ในส่วนของพนักงานเสิร์ฟแล้วก็เป็นทำงานในครัวนะคะ เป็นผู้ช่วยเชฟนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำงานในร้านอาหารกันนะคะ ว่าที่เขาบอกว่า ได้เงินเดือนเป็นแสนจริงหรอนะคะ อันนี้นะคะ ฟังให้จบนะคะ แล้วก็จะรู้ว่ามันได้จริงหรือไม่นะคะ คือก้างมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ ก็ประมาณช่วงก่อนที่จะมีข่าวโควิดนะคะ ที่ร้านอาหารไทยนะคะ ในรัฐนิวแฮมป์เชียร์นะคะ ก็ตอนที่ก้างไปสมัครเลยนะคะ โทรศัพท์ไปแต่ไม่มีคนรับนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเขา ไม่ได้เช็คอีกว่าร้านอาหารเขาจะเปิดวันเวลาไหน แล้วก็ไปอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ไปเจอผู้จัดการร้านที่เป็นคนอเมริกันนะคะ ก็คือเป็นสามีของเจ้าของร้านที่เขาเป็นคนไทยนะคะ เขาก็รับเราเข้าทำงานเลยอีกวันหนึ่งก็คือไปทำงานเลยนะคะ ก็ในส่วนของการเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก้างก็เพิ่งมาอยู่อเมริกาได้ประมาณปี 2 ปีนะคะ หลังจากจบ au pair ก็มาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟเลย ภาษาอังกฤษก็ยังไม่แข็งแรงนะคะ แต่ว่า ทั้งนี้แล้วนะคะในการทำงานในการเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ย คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบภาษาเลิศอะไรขนาดนั้นนะคะ แค่เราเนี่ยสามารถสื่อสารได้กับลูกค้าในระดับหนึ่งนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร เขาจะกินอะไร คือ point คือเขามากินอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นคำถามที่เราจะคุยกับลูกค้าก็คือสิ่งที่เขาต้องการ และเขาก็จะบอกสิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือ แบบพวกแบบบริการอื่นๆนะคะ อย่างเช่นแบบต้องการน้ำเพิ่มไหม ต้องการผ้าเช็ดมือเพิ่มไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันไม่ได้ใช้ศัพท์ที่ยากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือร้านที่กั้งทำเนี่ย ผู้จัดการร้านเป็นคนอเมริกันนะคะ เวลาที่เรามีปัญหา เนื่องจากว่าเราเป็นพนักงานใหม่เนี่ยเราก็เรียกผู้จัดการเลยค่ะ <laughs> มาช่วยฉันหน่อย ฉันไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง อะไรอย่างเงี้ย ผู้จัดการเขาก็มาช่วยนะคะ แล้วเขาก็จะแบบแนะนำเราให้กับลูกค้า ลูกค้าประจำที่เขามากิน หรือว่าลูกค้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้จัดการเขาก็จะมาแนะนำเรา กั้งนะเป็นพนักงานใหม่ เป็นคนไทย เขาก็จะแบบเฮ้ย เป็นคนไทยเหรอ คือเขามากินอาหารไทยอ่ะเขาก็อยากที่จะแบบว่า พูดคุยกับพนักงานที่เป็นคนไทย แล้วเขาก็จะรู้สึกตื่นเต้นว่าแบบ เอ้ย พนักงานคนไทยก็จะถาม ถามถามอีกแล้ว <laughs> ถามว่าแบบคุณชอบไหมการทำงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ย แบบแตกต่างจากที่ไทยไหมนู่นนั่นนี่คุณมาอยู่ที่นี่นานหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ตอนแรกกั้งก็ยังตื่นเต้นนะคะ แล้วก็แบบว่าก็ยังแบบกังวลเรื่องภาษาอะไรเงี้ย แต่พอมันถึงสถานการณ์นั้นน่ะ คือภาษามันก็จะแบบมันก็จะมาเองอะทุกคนเราก็จะใช้ศัพท์ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใช้ศัพท์ยาก ตอนแรกๆนะกั้งแบบว่า what do you want อย่างนี้เลยนะ ทุกคน คือคำว่า what do you want นะคะ ถ้าแปลตรงๆเป็นภาษาไทยก็จะประมาณว่าต้องการอะไร จะเอาอะไร ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่หน้าเราอ่ะ มันยิ้มมาแล้วพูดคำนี้ออกไปอ่ะ ไอ้ลูกค้าก็จะแบบว่า อ๋อ คือเขาเข้าใจว่าเราอ่ะ ต้องการที่จะแบบถามเขาว่าสิ่งที่เขาต้องการอ่ะคืออะไร เขาก็จะแบบบอกเรามาว่าอ่ะเขาต้องการน้ำอ่ะเขาต้องการดูเมนูก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ถ้าเราจะให้มันดู nice ขึ้นมาหน่อยนะคะ กับคำว่า want เนี่ย คือ เราลองเปลี่ยนมาใช้คำว่า would to นะคะ คือมันก็ คือใช้แทนคำว่า want ทุกอย่างเลยนะคะ ก็เลยแบบเปลี่ยนใหม่ เอาใหม่ เวลาจะถามลูกค้าเกี่ยวกับสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขา want หรือสิ่งที่เขา need เนี่ย เปลี่ยนคำว่า want ทุกคำเนี่ย เป็นคำว่า would to ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่น would you like something to drink would you like to check would you like อะไรอย่างเงี้ย คือคำว่า want อะเป็น would to ทั้งหมดเลยนะคะ มันก็จะทำให้ประโยคมันดู nice ขึ้นเนาะ แล้วก็สิ่งสำคัญหนึ่งก็คือการบริการนะคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ บริการลูกค้า แบบด้วยความ nice อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็จะเห็นแล้วแหละว่าแบบ บุคลิกที่เราพูดคุยกับเขาเป็นยังไงนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไป take care เขาทุกอย่างก็ได้นะคะ แต่ว่าการที่เราแบบทักทายเขาพูดคุย กับเขาเนี่ยนะคะแล้วหน้าตาเรายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยลูกค้าก็จะชอบนะคะ ซึ่งแบบ process การทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะ คือมันเราก็อยู่แล้วว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟเนาะมันก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือแบบว่า รับออเดอร์จากลูกค้านะคะ แล้วก็เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟน้ำคอยดูแลลูกค้าว่าเขาต้องการอะไรนะคะ คอยดูตลอดว่าแบบบางทีเขาอาจจะยกมือ บางทีเขาอาจจะเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทิปเนี่ยมันจะมาเองนะคะ มาพูดถึงรายได้ที่กั้งทำนะคะ ช่วงก่อนโควิดเนี่ยคือเศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับทางร้านด้วยนะคะ ว่าเขาแบบมีลูกค้าประจำมีฐานลูกค้ามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้ทิปเยอะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แบบเงินเดือนเยอะนะคะ ช่วงที่กั้งทำก่อนโควิดนะคะ คือค่าทิปเนี่ยบางวันนะคะกั้งได้เกือบ200เลยแค่ทิปอย่างเดียวนะคะทุกคนไม่รวมกับแบบชั่วโมงการทำงานที่เราได้อีกนะคะ ก็รวมๆแล้วอ่ะเดือนหนึ่งนะคะก็เกือบแบบ 3,000 กว่าๆค่ะ พอตีเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันก็จะเกือบแสนอะทุกคน ถ้าถามว่าเป็นพนักงานเสิร์ฟได้เงินเดือนเป็นแสนจริงไหมจริงนะคะ อันนี้จริง ถ้าเกิดว่าเป็นร้านที่แบบมีลูกค้าเยอะๆแล้วเนี่ยแบบโอ้โหบอกเลยว่าเป็นแสนจริงๆค่ะทุกคน ก็มาสรุปนะคะว่าการทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟเนี่ยก็จะมีจริงมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็คือว่าเราอ่ะได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องแบบว่าคุยกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็แบบเสริมบุคลิกภาพของเราเนี่ยให้ดูเป็นคนที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่แบบว่า nice friendly อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้เรียนรู้แบบ process ของการทำงาน ในอนาคตเราอยากจะเปิดร้านอาหารนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เงินเดือนดีนะคะ รายได้ดี ส่วนข้อเสียนะคะ ก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นข้อเสีย ก็มองว่ามันอาจจะเป็นข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ คือในประสบการณ์ของกั้งนะคะ กั้งเป็นออแพร์มาก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนงานมาเป็นพนักงานเสิร์ฟเลยนะคะ ร่างกายก็จะแบบว่ายังไม่ค่อยที่จะแบบพร้อมเท่าไหร่นะคะ เหมือนว่าการทำงานร้านอาหารเนี่ยมันก็จะเหนื่อยเนาะ แล้วก็งานมันก็จะหนักถ้าเกิดว่ามีแบบลูกค้าในช่วงที่busy เนี่ยมากๆเนี่ยก็คืองานหนัก เพราะว่าเราจะต้องแบบรับออเดอร์เสิร์ฟแล้วก็มารับอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในด้วยความที่กั้งเป็นคนที่แบบตัวเล็กตัวเล็กเหรอ <laughs> ด้วยความที่เราแบบเป็นแบบผู้หญิงไทยผู้หญิงสายเอเชียเนี่ยก็คือแขนเล็กๆนิ้วเล็ก ๆ แล้วเวลาที่จะยกอาหารแต่ละทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนมันก็ไม่ได้เหมือนผู้ชายใช่ไหมที่เขาสามารถแบบยกอาหารได้หนักๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่วงแรกๆก็คือแบบว่าจะแบบปวดหลังปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แบบพอนานๆไปก็เริ่มแบบเริ่มชินเริ่มปรับตัวได้นะคะ แล้วก็เรากินข้าวไม่เป็นเวลานะคะ ก็กินข้าวไม่เป็นเวลา เพราะว่า เราก็จะกินข้าว ก่อนเวลาที่เราจะทำงาน อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราทำงานในช่วงเวลาที่คนอื่นเขากินข้าวกันนะเวลาปกเพราะว่ามันเป็นร้านอาหารเนาะ ผู้ลูกค้าก็จะมากินข้าวนั่นคือเวลาที่เราทำงาน เราก็จะแบบว่าต้องไปกินหลังหลังเลิกงาน หรือว่าต้องไปกินก่อนที่เราจะเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือจะกินข้าวไม่เป็นเวลา แค่นี้เองนะคะ แล้วก็การปรับตัวเล็กๆน้อยๆที่การปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับ สถานที่ใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียหรอกนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ไปมากกว่านะคะ สำหรับกั้งนะคะ สิ่งที่ได้รับนอกเหนือจากเงินเดือน ที่เป็นแสนแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือว่ากั้งได้รับมิตรภาพดีๆ จากการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนาะแล้วเราก็แบบว่าได้กินอาหารฟรี คือมันก็แล้วแต่ร้านนะคะ บางร้านเขาก็มีส่วนลดให้ไม่ได้มีข้าวเลี้ยงฟรีนะคะ แต่ว่าร้านที่กั้งทำเนี่ย คือด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยกันนะคะ เราก็จะมีแบบว่าการพูดคุยเล่าเรื่องนู่นนั่นนี่ที่มันเป็นแบบภาษาไทยอ่ะเราก็จะได้แบบว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีความอบอุ่นเหมือนกับครอบครัวนะคะด้วยความที่เป็นคนไทยด้วยกันเนาะแล้วก็เรามีความแบบพูดคุยกันเข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่เราได้รับจากการทำงานเนาะที่มันนอกเหนือจากค่าตอบแทนนะคะทุกคน ก็นี่นะคะคือประสบการณ์การทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารไทยในอเมริกาของกั้งนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบการเมาส์มอยนั่งพูดคุยประสบการณ์ของดิฉันนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้กั้งทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ